พลังงานจากแสงอาทิตย์ เป็นพลังงานทดแทนอีกชนิดหนึ่ง ที่สามารถหมุนเวียนมาใช้ได้ตลอด แถมยังเป็นพลังงานสะอาดอีกด้วย โดยมีเซลล์แสงอาทิตย์ หรือโซลาร์เซลล์เป็นอุปกรณ์สำคัญในการเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าหรือความร้อน โดยเมื่อมีแสงมาตกกระทบ สารกึ่งตัวนำในโซลาร์เซลล์จะเปลี่ยนเป็นพาหะนำไฟฟ้า และแยกเป็นประจุไฟฟ้าบวกและลบ เพื่อให้เกิดแรงดันไฟฟ้าที่ขั้วทั้งสอง เมื่อนำอุปกรณ์ไฟฟ้ากระแสตรงมาต่อเข้ากับขั้วบวกและขั้วลบ กระแสไฟฟ้าจะไหลเข้าสู่อุปกรณ์เหล่านั้นทำให้สามารถทำงานได้ มหัศจรรย์มากๆเลยใช่ไหมครับ ปัจจุบันการใช้ประโยชน์จากพลังงานแสงอาทิตย์มีอยู่สองแบบ คือ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าและเพื่อผลิตความร้อนสำหรับการผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยเซลล์แสงอาทิตย์นั้นแบ่งออกได้เป็นสามระบบคือ หนึ่ง เซลล์แสงอาทิตย์แบบอิสระเหมาะสำหรับการใช้งานในชนบทที่ไม่มีสายส่งไฟฟ้า สอง คือเซลล์แสงอาทิตย์แบบต่อกับระบบจำหน่าย โดยใช้อุปกรณ์ที่สามารถเปลี่ยนไฟฟ้ากระแสตรง เป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เพื่อส่งกระแสไฟต่อไปยังบ้านเรือน และชุมชนต่างๆ นิยมใช้ในเขตเมือง หรือพื้นที่ที่มีระบบไฟฟ้าเข้าถึง และสุดท้ายคือเซลล์แสงอาทิตย์แบบผสมผสาน ซึ่งสามารถทำงานร่วมกับอุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าอื่นๆได้ ส่วนการนำพลังงานแสงอาทิตย์ มาผลิตเป็นพลังงานความร้อน จะใช้ในการผลิตน้ำร้อน ด้วยหลักการหมุนเวียนน้ำตามธรรมชาติ โดยยกถังเก็บน้ำขึ้นที่สูง แล้วปล่อยให้น้ำไหลผ่านความร้อนจากแผงรับแสงอาทิตย์ หรือใช้ปั๊มน้ำเพื่อหมุนเวียนน้ำ ซึ่งเหมาะกับการผลิตน้ำร้อนจำนวนมาก และใช้งานต่อเนื่องครับ นอกจากนั้นเรายังนำพลังงานแสงอาทิตย์ไปใช้ประโยชน์ในรูปแบบต่างๆ อีกมากมาย เช่น ใช้ในกระบวนการอบแห้ง ผลิตผลทางการเกษตร หรือผลิตภัณฑ์อื่น ๆ โดยมีทั้งระบบ passive คือให้พลังงานแสงอาทิตย์ และกระแสลมผ่านโดยตรง ระบบ Active คือมีเครื่องช่วยให้อากาศไหลเวียนไปในทิศทางที่ต้องการ เช่น ใช้พัดลมช่วยพัด หรือระบบผสมผสานแบบไฮบริด คือใช้พลังงานจากแหล่งอื่นเพิ่มเติม เพื่อให้ทำงานได้ต่อเนื่อง แม้ในตอนกลางคืน หรือวันที่แสงอาทิตย์น้อยครับ